ต่อนะฮะ แต่คู่นี้เนี่ยยังไงนะครับ ยังหวานเจี๊ยบหวานฉ่ำกันเหมือนเดิมสำหรับคุณออมสุชาแล้วก็คุณแอม
เนาะ
คือมีคนไปแซวคุณออมว่าตอนนี้ขึ้นแท่นเป็น
ชอบ
นายหญิงเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่ามีข่าวลือๆออกมาว่า
ไม่ได้ข่าวลือหรือข่าวจริงค่ะ
คุณ ข่าวจริงใช่ไหมคุณแอมเนี่ยนะเขาไปซื้อหุ้นของทีวีช่องหนึ่ง
<laughs> ช่องจริงอืมใช่
นะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามีหุ้นในมือเยอะมากๆ
อืม
จนกระทั่งทำให้คุณออมเนี่ยที่เขาอยู่ในทีวีช่องนี้ด้วยอะ
เขาเล่นละครช่องนี้ด้วยแต่คุณออมเขาไม่ได้เซ็นสัญญาเขาก็เป็นอิสระเอ
อืม ครับ อ่าก็มีผลงานกับละครช่องนี้ เอ๊ะหลังจากนี้จะเห็นผลงานของคุณออมสุชารัวๆในทีวีช่องนี้หรือเปล่า
อ
เพราะว่าหวานใจเนี่ยมีหุ้นจำนวนมาก
อืม ใช่ก็ต้องติดตามแต่ว่าเชื่อว่าเขาเวลาเขาเขาเรียกว่าอะไรนะว่าการซื้อหุ้นอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะไม่กล้าที่จะแบบว่าโฟกัสเรื่องนั้นหรอกเพราะว่ามันก็เป็นส่วนงานของใครของมันอะไรอย่างงี้แต่ออมก็ทำหน้าที่ในการแสดงของละครของเขาปกติ
อืม ครับ เออจริงๆผมว่าเรื่องของการได้ละครเยอะละครน้อยเนี่ยมันก็น่าจะอยู่กับตัวเรตติ้งหรือแม้กระทั่งฝีมือด้วยนะ
อืม อืม ใช
ไอไอ่การที่แบบว่ามีหุ้นเยอะแล้วทำให้เราได้รับอิทธิพลว่าแบบเอ้ยถูกจิ้มมาเป็นนางเอกละครเรื่องนี้เยอะเป็นพิเศษเนี่ยผมว่ามันมันก็มีส่วนแต่ว่าระยะยาวอ่ะมันพิสูจน์กันด้วยฝีฝีมือแล้วก็เรตติ้งมากกว่า
อืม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  ฝีมือแต่ว่า แต่ฉันอยากรู้ว่าออมจะรู้สึกยังไงกับตำแหน่งที่คนยกให้
นายหญิงเหรอ
โดนเลื่อนใช่โดนเลื่อนเป็นนายหญิงอยากรู้แล้วเสียงสัมภาษณ์จะเป็นยังไงบ้างไปฟังดีกว่า
ไปฟังกัน
ไม่อยากตอบคำถามนี้เลย เพราะว่าเกรงเหมือนกัน เราอ่ะเป็นลูกจ้างค่ะ <laughs> เราเป็นเรารับจ้างอยู่แล้ว ใช่ จ้างได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช่ ก็ทางการทางการรับรู้คนอาจจะคิดว่าเออเขาอาจจะเข้าไปบริหารหรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆก็ไม่ไม่ใช่ค่ะยังเป็นทีมบริหารเดิม สำหรับออมอ่ะพี่แอมก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเราเห็นเขาเป็นยังไงตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เราว่าเขาเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเขามีการเติบโตทางด้านการทำงานอย่างอย่างเราการเติบโตของเรามันเป็นในเรื่องของการแสดงเราอาจจะมีโปรเจกต์อื่นๆที่มันเติบโตขึ้นแต่สำหรับเขาเนี่ยการเติบโตมันเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจก็แอบถามอยู่นะคะ อยากรู้ไงถือหุ้นอะไรบ้างเนี่ย จดเลยหนูเตรียมจดเลย